ต่อไปนะคะทุกคนเป็น EP 7 Final แล้วเนาะ
EP 7
3CPP Baby Rocky Lazarus แล้วก็ PQR ถ้าให้พูดตอนเนี้ย
ให้ใครใช่ไหม
ถ้าให้พูดก่อนที่เราจะฟัง คือบูมกับบอกไม่รู้อะไรสักอย่างจริง
จริงไม่ได้ดูเลย เอาจริงนะ เราไม่อยากจะแบบว่าเราไม่อยากจะพูดออกไปเลย
ไม่อยากจะจัด
เพราะว่า 3CPP เนี่ยก็คือเราชอบมากเขาฟรีสไตล์โหดจัดๆ
ใช่
แล้วก็ในความแรปความฮิปฮอปของเขาอะมันคือตัวจริง Baby Rocky ก็คือตัวจริงอีกคนหนึ่งที่แบบเขาทำมานานแล้วก็เราก็เคยเจอเขาแล้วก็เขาเคยออก
ถูกใช่
EP หนึ่งที่เป็นเกี่ยวกับที่บ้านอะไรเงี้ย
ใช่ที่เราทำกันตอนนั้น
ฟังแล้ว มันกินใจ มันรู้สึกแบบโอ้โหเขาแบบผ่านความเจ็บปวดอะไรมาเรียสาระกับ
ใช่
PQR เราไม่เคยรู้จักแต่ว่าเขาทำดีมาก
ใช่
เขาทำดีมาก
เอางี้หว่องคิดไปในใจหว่องแล้วกันส่วนเราเดี๋ยวเราก็คิดไปของเราแล้วกันแต่เราไม่พูดเพราะว่าไม่อยากให้เกิดดราม่าเพราะว่าเราอะเข้าใจความรู้สึกของคนดูเว้ยแล้วเราเข้าใจความรู้สึกว่าอ่ะนะคนนี้เราก็รู้จักคนนี้เราก็รู้จักเรารู้สึกว่าเราไม่อยากจะไปนั่งแบบว่าคนนี้นะคนนี้นะอะไรแต่คือพี่พูดในมุมมองของณตอนเนี้ยที่พี่ดูตอนนี้ใช่ค่ะว่ามันจะออกมาจากรูปแบบไหนซึ่งอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่า
เราจะไม่พูดแล้วกัน ใช่ใช่ใช่ ที่ดูตอนนี้ เราไม่ได้พูดเราคิ
เราคิด
ดนะ ความคิดเราตอนนี้ที่ว่าใครน่าจะชนะเนี่ยคือณตอนนี้ที่ดู CYPHERLOGY
ใช่ใช่สุดท้ายคือใครชนะหรือใครแพ้เรา respect ทุกคน respect ทุกคนที่กล้าที่จะส่งคลิปเข้ามาประกวดรายการต่างๆแล้วชนะเข้ามารอบๆใช่
การขึ้นเวทีก็โหดแล้ว อ่ะขอพูดอีกหนึ่งอย่างคือการที่แบบว่าจะขึ้นไปแรปบนเวทีเนี่ยคนเขียนเพลงเพื่อไปอัดมันมีการแก้นะเว้ย
ใช่
มันแบบว่าแรปแล้วไปอ่ะพลาดอัดใหม่บางอันเนี่ยบางทีแม่งมีการแบบขยับเสียงอ่ะให้มันตรงให้มันลงอะไรเงี้ยแต่เวลาไปโชว์สดจริงๆอ่ะคือมันโหดเว้ยเขาต้องซ้อมมาดีจัดเพื่อให้มันลงซ้อมกันมาเป็นพันเป็นหมื่น
ถูก คือ perform บนเวทีมันมีผิดพลาดได้ตลอดเวลาอยู่แล้ว
ในหัวคิดแต่ flow เนี้ย flow เนี้ยซ้ำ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 เพื่อให้มันลงโป๊ะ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 ให้ได้
เหมือนที่เราบอกอะว่าเรา phone อยู่ใช่ปะเราพูดแบรนด์เนี้ยเป๊ะเป๊ะเป๊ะพอพูดปุ๊บสวัสดีค่ะวันนี้เราต้อนรับเข้าสู่งานซื้อเอาอีกเหี้ยสลวนลูกค้าจะได้ยินป่าวว่ากูพูดอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ผิดอีกแล้ว น้องแรปเปอร์คนที่ขึ้นเวทีไปโชว์เนี่ยคือโหดมากคือต่อสู้กับความรู้สึกตัวเองแล้วก็ความตื่นเต้นอะไรต่างๆแบบ
ถูก
เก่งมาก
ใช่ค่ะโอเคมา
ไปดู EP 7
ฮะ
Final Round แล้ว
ตอนนี้เราอยู่ด้วยกันมาบางท่านเนี่ยเห็นหน้าตั้งแต่ต้นๆเลยนะครับ อยู่ด้วยกันมาทั้งหมดเนี่ยโอ้ 3-4 ชั่วโมงแล้วนะ
ถูก 3 ชั่วโมง 2-3 ชั่วโมงประมาณนั้น
เราก็นั่งอยู่ตรงนี้เป็น
เราจะอยู่ไปด้วยกัน
อ่ะ
ชั่วโมง
ยาวๆครับ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ผมขอเสียงให้กับ 4 คนสุดท้าย 34 PP Baby Rocky Lazarus และ PQR
และนี่ก็คือ CYPHERLOGY
พี่เขาพูด 34 แต่พวกเราพูด
MVP
34
2
มาเลยมาเลย นี่คือ 4 คนสุดท้าย รู้สึกไงบ้างครับตอนนี้บรรยากาศตอนนี้
ตื่นเต้นนะเนี่ยไม่รู้ใครชนะเลยแต่
รู้สึกดีมากครับผมขอบคุณทุกคนที่มาดูพวกเรามากเลยครับวันนี้ทำเต็มที่ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับผม
ครับผมก็ตื่นเต้น
พูดอย่างกวน
ตื่นเต้นมากครับผม ก็ขอให้เชียร์ผมด้วยครับ
เราจะบอกว่า PQR เหมือน
สิ่งน้อย
ลาซาลัสครับ
ด้วยแล้วก็ผสมออร์แกนิก
เออออร์แกนิกออร์แกนิก
ความกวนอ่ะ
ขนาดนี้
เฮ้ยหวังเด้หล่อเก่งขนาดนี้
ขอบคุณทุกคนที่คอยเฮคอยเชียร์ครับ ก็ขอบคุณที่สละเวลามาดูครับผมครับ
ครับ 34 PP ครับ
34 PP ครับ
ผมก็เหมือนน้องไม่ได้คิดว่าจะเข้ามาถึงรอบนี้จริง
ขอเสียงให้กับรอบชิงชนะเลิศหนึ่งที
เย้
MVP
รอบสุดท้ายแล้วขอเสียงหน่อยครับ
ดูลูกนอน
แค่หยิบดินสอมาวาดคำพบว่ากูบ้าเลยนั่งทำทำไมเจอมึงแล้วกูต้องยิ้ม เราไม่ใช่ญาติกันเพลงนั้นแม่งทำกูข้างมันใครจะบอกไม่น่าฟัง ชีวิตหลังจากนี้แค่เอาตัวรอดใช้สิ่งที่ชอบมาสร้างตังค์โตมาจะมึงองค์มังกรอยู่ในโหมดขนองตอนเด็กชอบ
โอ้โตมาองค์มังกร
มารอพวกกระโปรงจะมองเจอมึงไม่ต้องจดเพราะว่าสดกันพอกูจะคอจะหดไม่ต้องรอประจบเพราะกูมองสลดพวกจะบทละคร
โอ้โหอันนี้แบบสัดส่วนแบบโหดมาก
สตองอ่ะใส่ไฮพวกกูเด็กลาดลีเดี๋ยวได้โดนส้นตีนถ้ามึงมาเขตผิดใช่ครับที่กูเป็นแรปเปอร์แต่ก็ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดกูไม่ทำตามจารีตกูทำมาสนุกเหมือนกันอยู่ในปาร์ตี้อยู่นี่ต้องหาเงินตอนนี้ถึงเวลารีบมึงทำมาตามกระแสแต่พวกกูแล้วเป็นอาชีพหมดสิทธิ์จะนอนมีกี่พันตอนว่าโดนลายลงในเพลงเหมือนกับเป็นจิตรกรไม่สนมันจะถูกมองไงกูไม่หยุดรอใครแล้วขยับไปได้ไม่ผูกคอตายปล่อยไฟออกไปทุกโชว์กูพร้อมปล่อยโฟออกไปทุกที่ในใจกูท่องพุทโธแต่สายตากูหาแต่พุทซี่จบแล้วกูฉลาดเลยใช้ลามาประกาศมึงเข้ามาเพื่อเรียนไอ้พวกนี้จากตามกลับไม่ได้สนเรื่องเรียนเพราะเขียนเพลงเป็นงานหลักกูฟอร์มจาก3 4เดินเรียงเหมือนแก๊งไบเกอร์กูเป็นตัวแทนของเพื่อนพี่น้องเพื่อมาเอาแชมป์ cypher
เยอะเยอะเยอะรอบสุดท้ายแล้วทุกคน
ชอบพุทโธพุทซี่
เข้ามาได้ไหมรอบสุดท้ายแล้วผม
พีพีเมื่อกี้เหมือนพ่นไฟ
เออ ไป
เขาเข้ามารอบท้ายขานชื่อเรียกเบบี้บอกว่ามาครับมีอีกเยอะซ่อนไว้ผมพูดไม่เก่งแต่ถ้าอยากรู้จักก็บอกให้เดินมาทักใน only one อย่าจำผิดผมมาแรปในสันติแต่รอบสุดท้ายนี่อยากจะถามทุกคนว่าไหวหรือเปล่าเนี่ยไหวหรือไหวหรือเปล่าทุกคนมาไหวหรือเปล่าเนี่ยไหวหรือไหวหรือเปล่า
เออมันเปลี่ยนใช่
ไหวหรือเปล่าเนี่ยไหวหรือไหวหรือเปล่าถามอีก3คนเวทีลุกเป็นไฟเนี่ยไหวหรือไหวหรือเปล่า Wake up in the morning so fresh ทันดูแบด
โอ้ย
rap ให้เป็นคลีนเป็น new dress show you the how to dance and rap rock มาคิวทุกบรรทัดเอา can't stop แบบว่า flow shit like so sick แล้วมันได้กินก็สลิงผมจะ blow hit ฟลิปแบบโดนคลีนแต่โดนนี้แรปกูส่งตรงมันเป็นโลจิสใช้สมอง not พรสวรรค์แต่ว่ากูใช้สมองทำด้วยตัวเองไม่มีใครมาสอนและก็ตอนที่ยังเด็กไม่มีใครมาสนบางคนก็บอกว่ามันน่ารำคาญที่พวกกูทำดูมันน่ารำคาญยืนเอะอะโวยวายในงานพวกผมเปลี่ยนมูลค่าได้เป็นเงินและก่อนชนะรู้จักแพ้มาก่อนแพ้ตลอดแพ้สมิวในรายการผิดหวังแพ้ตลอดแค่จะบอกใจกูแยกของแท้ 2019 เคซิกมาค่าอยากจะฝากอีกนิดนึงว่า 2024 Baby Rocky ผมมากับมิตรภาพ
ที่รักถึงขนฉันจะไม่มีแต่ว่ามันตั้งนะ
โหดโหดโหดเลยเมื่อกี้
ไปไปไป
โว้ โว้โว้
beat เดิมปะ
เย่ตั้งใจฟังนะครับ เย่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  เย่เย่ และแบบฉับเฉือนแต่ไม่เฉือนฉับส่งมึงกลับเหนือเพราะมึงเหนือจัดแต่มันอยากเหลือของกูเหลือเปล่าของมึงอยากเหมือนมึงไม่เหมือนเก่าสลับคำโฟกูมาโชว์อันดับกูระดับพันโท
โอ้โหอันนี้โคตรโหด
ส่งไปคำโฟแล้วหลังมันโฟให้มันลงจังหวะเฮ้ยแรปกูอ่ะตัวประเทศมึงทุเรศมึงแค่ตัวจังหวัดเฮ้ยแรปกูมันอยากเท่คนร้องเย็ดแค่จนตัวจะสั่นเฮ้ยแรปกูมันพรีเมียมเพราะของพรีเมียมไม่ใช่โฟตลาดแรปกูมันยังคงกวนประสาทเปรียบเทียบเรื่องโฟกูก็ตัวประหลาดเว้ย
โอ้โห
เกมนี้กูแข้งทองอยากแพ้มึงก็แค่ลองลงแบทในสนามใหญ่ในสนามใหม่กูแค่ลองยังแรปไม่ได้ act แค่ลองมึงทำแซดได้แค่แกแค่งอเจอของแท้มึงก็แพ้แน่นอนเกมนี้กูชิวคนดูให้กูแชมป์แน่นอนพวกฉีกออกจากสไตล์เดิมๆฟิลมาไว้ที่กูไหลเพลินๆ13จะไม่แหลกการันตีว่ากูสายเดินเงินกูไม่สนจะมึงเป็นใคร NPC สัตว์พวกกูเต็มทีวีบอกกับมึงไปแล้ว CYPHERLOGY ปีนี้กูได้ MVP มา fucker
ช่วงเฉือนฉับจะมาฉับเฉือนอะไรนั่นโหดมากเมื่อกี้
โหอะไรวันนี้วันนี้เป็นวันพิเศษ เชื่อว่ากูงั้นไม่มีกำลังฤทธิ์เดช แต่ได้เข้าประชันกูไม่มีวันคิดเบรก เฮ้ยกูกล้าพนันกูมีพลังวิเศษจะลองป่ะจะพึ่งสงสัยไอ้ปอบ้าไม่เชื่อมึงมองมองมองเนี่ยพลังจ้องมองหน้าแต่อย่ามองนานอีกหนึ่งพลังที่ลองทำคือมองทางนู้นนู่นนู่นเนี่ยพลังมึงมองตามเจ๋งไม่เจ๋งแค่นี้เขาก็รู้กูเด่นมากส่วนใครที่ไม่ได้มองตามไปที่มือ มึงเก่งมาก มีเรื่องจะเบ่งที่กูเป็นมากดูเอาเป็นตัวกูเป็นเด็กลิเวอร์พูลกูไม่ชอบทีมแมนยูหรือว่าเทนฮากอ่ะ เจ็บหูโอ้ยตอนพี่ด่ากูนี่เจ็บหูตอนชูถ้วยแชมป์คาราบาวบอกว่าแชมป์มิกกี้เมาส์อย่าเหน็บหนู อย่าเอ็ดหนูไม่อยากจะฟังอยากเตะหูชอบรอทีมกูว่าเป็ดกาแต่กูสร้างประวัติศาสตร์ไปตั้ง 7-0อ่ะ จบงานแต่จะตายฟรีแล้วจะไปดีแต่คงจะไม่ตายดีอ้ออย่าเพิ่งมาระบายวีนมากระจายตีนเดี๋ยวอยู่ไปถึงปลายปีอ้อจริงๆไม่แค่ปลายปีมันแค่ในซีนเด็กผีที่เข้าใจทีอ้อและที่ผมมาแรปอยู่ตรงนี้แค่อยากให้เพื่อนผีพันทำไมตรีอ้อ
เฮ้ยน้องเขาแบบแบ่งวะ แบ่งสัดส่วนดีมาก
คือ
แต่ประเด็นคือฉันอะไม่รู้เรื่องบอล <laughs> ฉันก็เลย
เราก็ไม่ค่อยได้ดูบอลเหมือนกัน
ไม่แต่รู้ว่าแบบมันน่าจะแบบ เจ็บมากอะ
มันคืออะไร feel baby feel baby
เนี่ย
ขอเสียงกับทั้ง4คนอีกหนึ่งที
เก่งมากเก่งมากเก่งทุกคนค่ะเก่งจริง
คือแม่ง turn pro ไปแล้วตอนนี้4คนนี้อยู่ที่ว่าแม่งจะเป็นใคร
ตายแล้ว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 
เลือกไม่ได้เลือกไม่ได้จริง
เหนื่อยผมอยากสาวเสียง
แต่ PQR entertain สุดไง entertain แบบสนุกอะ
เลือกเลย
แต่ไม่มีหลุดอ่ะมีนิดนึงของอะไรนะ
บอกว่าเอาเนอะ
ลาสลัดที่ฟึบนิดเดียว
นิดเดียวนิดเดียวมันก็ไม่ถึงไม่รู้อ่ะ
บอกว่าเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นโชว์ที่มันเหมือนแบบว่าเหมือน cypher EP หนึ่งเลยนะเหมือนเพลงเพลงหนึ่งเหมือนแบบว่าเมื่อกี้แบบว่าแทบจะเอาไปถ่ายเป็น MV ได้เลยแบบ rhyme ทุกคนมันแบบว่าสุดยอดมากๆเอาเป็นว่าแบบว่าผมไม่รู้นะว่า 4 คนนี้ใครจะได้เป็นแชมป์เป็น MVP วันนี้แต่สำหรับวันนี้ 4 คนเป็น MVP สำหรับผมทั้ง 4 คนเลยขอเสียงให้4คนอีกทีนึงครับ
ยอด
อย่างที่บอกเลยมันเหมือนแบบว่า CYPHERLOGY EP เลยเนาะแบบว่าเหมือนที่เราถ่ายกันอย่างเงี้ยผมว่าคู่ชิงคู่เนี้ยแม่งเหมือนเลยอะพี่แม่งแบบว่ามันจัดๆเลยว่ะ
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
ใช่
สนุกมากเดาไม่ออกเลยว่าใครชนะใครชนะก็เหมาะสมหมดเลย
สมศักดิ์ศรีทุกคน
ถูกสมศักดิ์ศรีทุกคน
ยากไหมเป็นไง
สมิวครับสมิว
คือถ้าจะถาม
ชอบสมิวแต่งตัวว่ะ
คือมันพูดไม่ได้เลยครับ เพราะว่าทุกคนคือมีงัดอาวุธ คือทุกคนมีอาวุธที่แตกต่างกันมาก แล้วทุกคนก็งัดเอาออกมาใช้ได้แบบสุดยอดแบบเต็มที่มากๆ คือทุกคนคือเต็มที่ในสไตล์ในแนวทางในแนวการแรปของตัวเองมากๆ คือการที่จะเลือกที่หนึ่งในที่นี้มันไม่ได้แปลว่าใครเก่งกว่าใครเลยครับสี่คนที่นี่คือทุกคนคือที่หนึ่งหมดเลยจริงๆครับผม
ดีพูดดีมาก
ยอด
ใช่เราชอบเราถึงบอกว่ากรรมการเซตนี้คือพูดแบบดีมาก
กรรมการที่ต้องรับแรงกดดันในการตัดสินครั้งนี้ครับผม
สงสารกรรมการเอาจริง
เป็นกำลังใจให้
เราเลือกไม่ได้
ต้องบอกว่าสมิวมีความเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมากเลยเนาะ
โอ้โห
น้องเก่งน้องแบบพูดดีมาก
อย่างที่เราเล่าไปนะฮะการแข่งขันเนี้ยทุกๆคนเขาเพิ่ง
ทั้ง B6 ทั้ง K6 กันเหมือน
ใช่ดีหมด
8-9 วันก่อนงานวันนี้นะ ประมาณช่วงวันที่ 10เนี่ยเราประกาศผลนะครับถ้ากับว่าเขาต้องเตรียมมาเนี่ย3รอบ เพื่อมาแข่งวันนี้วันเดียวนะ
ใช่
ขอเสียงปรบมือให้กับแรปเปอร์ทุกคนแล้วก็4คนสุดท้าย
ถูกไหมรอบ16
ไม่ง่ายครับบอกเลย
รอบ semi แล้วรอบ final
นะครับทำกันเป็นเดือนๆนะครับ อันนี้ต้องภายในหนึ่ง
วันเดียวต้องจำมากี่ flow อะ
หนึ่งบางที
กี่ rhyme แบบ
เป็นเดือนๆนะครับ อันนี้ต้อง
ซ้อมไม่รู้เท่าไหร่
อ่ะตอนนี้เนี่ย
สัปดาห์
ผลมันอยู่ในมือผมแล้ว
โอ้ยบ้าบอที่สุด
ผลมันอยู่ในมือผมแล้วผมแอบให้ดูก่อน
บ้าบอที่สุดในโลกให้กรรมการเต้นเถอะเราโยนเลยโบยเลย
เรา
โบยเลย
ให้เขากอดคอกันนิดนึงนะกล้อง
โบยเลย
กล้องจับไปตรงคนกองคนแข่งเลยก็ได้นะครับ
กูโบยเดี๋ยวผมจะเป็นคนพิธีรีตองเองแล้วให้พี่กายพูดชื่อแชมป์ออกมาเลยนะโอเค
พูดชื่อ
คนพิธี
เดี๋ยวก่อน
คือเอาตัวรอดจ้ะ
เดี๋ยวเราค่อยบอกที่สอง
เดี๋ยวผมพิธีรีตอง
อีซิก
และผู้ชนะของ Rapisnow CYPHERLOGY MVP 2 ได้แก่
เราเป็นคนพิธีรีตองเอง
PQR
หูขนลุก ขนลุก ชนะเพราะนี่เหรอนี่เหรอ
ลิเวอร์พูล
ไม่รู้เราไม่ได้
ลิเวอร์พูลเยอะ
เดี๋ยวลองแชมป์อีกหนึ่งคนลองแชมป์อีกหนึ่ง
ลองแชมป์
โอ้ยก็เลือกไม่ได้
อันดับที่สองอ่ะ
อันดับที่2ได้แก่ Baby
Rocky
โอ้ยินดีด้วยครับ
อันดับที่3
อุ้ยเลขสวยเลย3 4 PP
มาเลขสวยก็ต้อง3 4
ไม่อย่างที่เธอบอกลาสไลด์เขาแบบนิดนึงเมื่อกี้เขามีนิดนึงจริงๆ
ขอเสียงกับผู้ชนะทั้งสี่คนนะฮะ
เก่งทุกคน
ยอดไปเลยครับ
เอาจริงโคตรมันนะโคตรมันนะ
ครับผู้ชนะได้แก่ PQR
ไฟแรงมาก
รอติดตามผลงานของเขาต่อนะฮะ
ยอด
และแน่นอนครับรองชนะเลิศได้แก่ Baby Lucky
ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่
สุดยอด
โอเคเรามาถ่ายภาพ
นี่เราจ้องแล้วนะ
อย่าเพิ่งกลับอย่าเพิ่งกลับมาถ่ายรูปกันก่อนถ่ายรูปกันก่อนแรปเปอร์ทุกคนขึ้นมาบนเวทีหน่อยผู้แข่งขันนะครับผมจะนับ3 2 1นะตะโกนคำว่า rap is now กันนะ3 2 1 rap
Rap is now พอเห็น Rap is now แล้วพวกเราก็รู้สึกว่าแบบเราก็อยู่กับ Rap is now มาต้องพูดว่า
Rap is Now นี่ถือว่าเป็นแบบผู้มีพระคุณ
ถูก
ผู้มีพระคุณ
พี่ทุกคนใน Rap is Now มีพระคุณกับพวกเรามาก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 ไม่เคยลืมพระคุณเลยจริง
ๆไม่รู้เขาแข่งกันกี่ชั่วโมงนะแต่จะบอกว่าเราถ่ายกันเนี่ย
2 ชั่วโมง
EP แรกกันเป็นชั่วโมงชั่วโมงมันตลอดแม่งตื่นเต้น
โอเคขอพูดนิดนึงก็ยินดีกับทุกความสำเร็จยินดีกับคนได้ที่หนึ่งยินดีกับรองหรือยินดีกับทุกคนที่ผ่านเข้ามายินดีกับผู้เข้าแข่งขันทุกคนเราอะทำให้ไปนึกถึงเพลง Underrate ที่พูดถึงไม่ว่าอะไรก็ตามทุกคน
สามารถ overrate ได้ถึงแม้ตอนนี้จะ underrate อยู่
ใช่นี่คือแบบแม่ง respect ทุกคนนะคะแล้วก็ที่บุมพูดถึงนะกรรมการคือกรรมการทั้ง3คนเนี่ยมีวุฒิภาวะมากๆคืออย่างพีซิกน้องไนท์หรือน้องกายเคซิกวายเรารู้จักกันอยู่แล้วเรารู้อยู่แล้วว่า
เมื่อก่อนน้องก็คือเด็กคนหนึ่งที่แบบว่าตอนเรารู้จักเขาเขาอายุเท่าไหร่อย่างพีซิกนี่เราว่า
ตั้งแต่เด็กๆ
12 13มั้ง
ใช่ที่เธอบอกอ่ะ
แล้วเคซิกตอนที่เราเจอกันที่น้องมาออกรายการเรา
น้องก็เพิ่งมาแรกๆ
น้องเพิ่งอายุเท่าไหร่เอง
ใช่
10 กว่า
แล้วที่เราพูดถึงคืออย่างน้องกายน้องไนท์เนี่ยเรารู้จักกันอยู่แล้วรู้แล้วว่าเขาเป็นคนมีความคิดเป็นผู้ใหญ่วุฒิภาวะสูงแต่สมิลเนี่ยเราเพิ่งได้รู้จักน้องเราเพิ่งมารู้จักเราถึงบอกไงว่าอุ๊ยน้องมีความคิดผู้ใหญ่มากน้องพูดดีน้องมีวุฒิภาวะมากถึงบอกว่ากรรมการ3คนเนี่ยคือสมศักดิ์ศรีในการเป็นกรรมการไม่ได้แบบค้านสายตาว่ามึงเอาใครมาเป็นกรรมการไม่มี
แล้วทั้งหมดคือแม่งคือผู้เชี่ยวชาญในวงการแรป
ใช่ค่ะ
ใครที่อยู่แบบฟังเพลงแล้วฟังต้องแบบรู้ว่า3คนนี้ก็คือตัวท็อปของยุคนี้
ถูกใช่ใช่ถูกนะคะจบไปแล้วเนาะมันมากกับการที่พวกเราถ่ายกัน2 ชั่วโมง
เราเหมือนหลุดไปอยู่อีกโลกเหมือนเราไปนั่งอยู่หน้าเวทีอ่ะเอาจริงเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ได้คิดว่าตอนนี้มันจะเที่ยงคืนเลย
จริง
นี่จะเที่ยงคืนแล้ว แต่ว่าเราไม่รู้ว่าจะตัดลงกันตอนไหนเพราะมันยาวมากคลิปแรกๆอะคลิปนี้จะ20 นาทีแล้วเนี่ยต้องพูดเร็วๆเพราะว่าเดี๋ยวจะปิดละโอเคทุกคนเก่งนะคะพูดอีกรอบคือเก่งแล้วก็ขอบคุณมากที่ Rap Is Now ทำอะไรดีออกมาอย่างนี้ตลอดนะคะแล้วก็เราเองก็จะ support เป็นลมใต้ปีกขอเป็นลมใต้ปีกแล้วกันนะคะ support น้องๆแรปๆไปเรื่อยๆจะไม่มีวันหยุดทำหรอกแต่อาจจะทำน้อยลงเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลา
จะพยายาม
แต่จะพยายามทำตลอดนะ
คือต่อให้ไม่ได้ลงคลิปเท่าไหร่แต่ว่าเราฟังแรป
ใช่เรา support น้องทุกคน
ตลอดใครออกเพลงใหม่อะไรถ้าเห็นขึ้น feed ยังไงได้ฟังแน่นอน
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่ได้ฟังก็ส่งมากัน
<laughs> ขอบคุณมากนะคะขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนทำเพลงต่อไปแล้วก็คนที่ชนะแล้วก็ทำพัฒนาฝึกต่อไปนะ
ใครมีความเห็นอะไรกับCYPHERLOGY MVP 2อ่ะคิดเห็นยังไงใครเฟี้ยวใครเก่งชอบใครใครควรชนะหรืออะไรคอมเมนต์กันนะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปอ่านแน่นอน
บ๊ายบายค่ะ